นี้ สวัสดีครับวันนี้นะครับวันนี้อัปเกรดใหม่แล้วนะฮะ ด้านหน้านะครับจะทำเป็นแบบนี้แล้วนะฮะเว้าเข้าไปนะฮะเพื่อให้หัวมันสั้นลงนิดนึงนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านตูดนะฮะจะทำหักมาเลยนะครับหักเข้าไปอีกหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปว่าจะทำเป็นกระบะนะครับ เป็นกระบะ ข้างหลังนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้หรือเปล่านะครับรอติดตามชมต่อไปนะครับผมจะทำไปเรื่อยๆนะฮะคันนี้นะครับปรับปรุงมาเรื่อยๆจนกว่า มันจะสมบูรณ์แบบนะครับขับดี นะฮะ นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่นะครับ บางครั้งก็ พอใจนะฮะ ขับไปมันไม่ค่อยนิ่ง แต่ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้วครับ เมื่อวานขับมาทำงานนะครับไม่ค่อยนิ่งนะครับแต่วันนี้ ทำใหม่นะครับนิ่งขึ้นนะฮะ ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับระบบ ชาร์จก็ยังไม่ได้ต่อนะครับวางไว้ก่อนนะฮะวางไว้ตรงนี้นะฮะวัดความเร็วนะฮะวัดแบตนะครับอยู่ตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็มี ชุดถอยหลังนะครับถอยหลังผมจะใช้เป็นเบเกอร์นะครับเพราะว่า ผมใช้กล่อง control 2ตัวนะครับ ผมก็เลยใส่แบบนี้เอานะฮะ ไม่อยากซื้อเป็นสวิตช์นะฮะ ราคามันก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะฮะ อันนี้ก็สวิตช์2ตัวนะครับบังคับ ชุด control 2ตัวนะครับสำหรับจะใช้ control ตัวเดียวก็ตัวหนึ่งนะครับเป็นเบเกอร์2ตัวนะครับเปิดนะฮะ เปิด2ตัวนะครับแต่ว่าใช้คันเร่งตัวเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะชุด control นะครับเป็น 1,500 วัตต์หมดเลยทั้งสองนะครับ นะฮะส่วนไฟหน้านะครับไฟข้างหน้านะฮะ จะแอบไว้ข้างล่างนะฮะข้างล่างข้างในนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ นะครับผม โอเคนะฮะ